วันนี้เราพาชมบรรยากาศยามเย็น จุดเริ่มต้น จากอบต.หนองเหียง
เส้นทางสายนี้ก็คือจาก แยกเนินหินมุ่งตรงพนัสนิคม วันนี้จุดเริ่มต้นของเราที่คือบอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะ แล้วก็บรรยากาศวันนี้คือครึ้มครึ้มฟ้าครึ้ม ช่วงนี้ก็คือเป็นเวลาประมาณห้าโมงกว่าๆนะ แต่ฟ้าครึ้มแล้วบรรยากาศโดยรอบคือมืดนะ เพราะว่าด้านหน้าคิดว่าฝนตก นี่ค่ะ ช่วงนี้ยังมีแสงลำไรลำไร แต่ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงาม สองฟากทางก็คือเป็น เขียวๆเนาะ มีบ้านเรือนอะไรสองฟากทาง แล้วเราจะผ่านจุด จุดหลักๆก็จะมีวัดสวยงามนะคะ อยู่สองแห่งเลย เราก็จะมาร์กจุดไว้ให้ด้วยว่าชื่อวัดอะไรกันบ้างนะ แต่ไม่ได้เข้าไปถ่ายวิดีโอข้างในนะคะ เราแค่วิ่งผ่านทางเฉยๆ คลิปนี้นะคะ ไม่มีอะไรจริงๆเลยบ่นไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยยามเย็นนะ บ่นไปเรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อยยามเย็นเลย ไม่ได้เป็นคนเหงานะ แต่ว่าไปเที่ยวดีใจ เจออะไรก็ถ่ายถ่ายถ่าย คือนั่งรถผ่าน นั่งรถผ่านตรงไหนก็ถ่าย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 อะไรประมาณนี้นะ แต่ขอย้ำนะคะ ยืนยันว่าเมื่อก่อนถนนเส้นนี้มีการก่อสร้างแล้วขุดเป็นหลุมลึก เพราะว่าเราเคยทำคลิปวิดีโอไปแล้วช่วงกำลังก่อสร้าง แต่ตอนเนี้ย ตรงนี้ชื่อวัดหนองสังนะคะ อยู่ด้านขวามือนะคะ วัดหนองสัง แต่ตอนเนี้ยช่วงเนี้ยนะคะ ถนนดีมากเลย คือวิ่งได้นุ่มเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องแคร์ว่าจะตกอะไรตรงไหนนะคะ เพราะว่า เขาเรียกว่าทำใหม่ตีเส้นอะไรอย่างเงี้ยใหม่ ขนาดขณะที่วิ่งอยู่นี่คือฝนตกไปหมาดๆนะ ทางนี่ก็แบบจะอะไรนะ เขาเรียกว่าเลื่อมตาใช่ไหม ก็คือยังแบบดีดีตลอดเส้นทาง แล้วก็ รถไม่ติดนะคะ ติดเฉพาะเป็นบางวัน แต่วันเนี้ยขณะที่ถ่ายวิดีโอเนี่ย คือตอนตัดต่อวิดีโอนี่เป็น เอ่อ วันอื่นๆนะคะ ได้ที่ได้ลงคลิป แต่ขณะที่ถ่ายวิดีโอเป็นวันอาทิตย์ ขนาดวันอาทิตย์นะ รถยังไม่ติดเลยนะคะ ปกติแล้วอ่ะ โดยทั่วไปจะเข้าเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ย รถจะติดโดยทั่วไปนะ ตรงนี้ถือว่าดีมาก โค้งสวยงามเลยนะ ดูสิโค้งสวยงามเลย ก็ถนนเส้นนี้ไม่มี ไม่มีแยกไปไหนเลยนะคะ คือเราเลี้ยวจากอะไรนะ สี่แยกเนินหินสายสามสามหนึ่งนะคะ ตรงสี่แยกเนินหินแล้วก็มุ่งตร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 ง จะเจอแค่แยกเดียวที่จะแยกไปพนัส นอกนั้นก็คือแบบถือว่าตรงเป็นทนะเป็นทางโค้งก็แยกด้านหน้าที่กำลังจะเดินทางไปถึงเนี่ยคือจะเป็นแยกซ้ายนะคะ แยกซ้ายด้านหน้า เราจะไปพนัสนิคม คือจากจุดที่เรามานะ แต่แยกฝาเราไม่ได้อ่านป้ายนะ เราก็ไม่รู้ว่าไปไหน แล้วก็คือเล่าไม่ถูกนี่คือแยกซ้ายด้านหน้าไปพนัสนิคม นี่ค่ะ ประมาณนี้เลย เพราะว่าถนนสายนี้ก็คือรถไม่เยอะเท่าไหร่นะ จังหวะที่เรามานี่ฝนตกนะคะ ฝนตก แต่ไม่ได้แรง คือฝนเนี่ยตกไปแล้ว แล้วก็หยุดไปแล้ว วันนี้การเดินทางนี่ไม่มีอะไรนะคะ แค่ถ่ายภาพบรรยากาศ ชมวิวทิวทัศน์สองฟากทาง ให้ดูเฉยๆ ข้างหน้าไปเนี่ยคือก็ไม่มีจุดหลักๆอะไรให้ให้ให้เห็นนะ เพราะว่าก็จะเป็นสองฟากทางเขียวๆ มีทุ่งนา มีอะไรนะ บ่อเลี้ยงปลา มีอะไรประมาณนี้แค่นี้เอง ก็คือจะถ่ายไปเรื่อยๆเนาะ ก็แค่พาชมวิวทิวทัศน์นะคะ ไม่มีอะไร ไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรที่แนะนำเลย ต้นมะพร้าวสวยเชียว เนี่ยค่ะ ก็เขาเรียกว่าช่วงเย็นนะ ถ้านั่งรถ ช่วงเย็น ช่วงเช้า ถ้านั่งรถนี่คือบรรยากาศสองฟากทาง เรามองว่าสวยงามนะคะ เนี่ยป่ากล้วยข้างทางเขียวขจีเชียว ด้านหน้าเนี่ย ก็จะเป็นใกล้ๆจะถึงตลาดแล้ว ด้านซ้ายมือ ซ้ายมือนี่คือวัดสำเภานะคะ ที่เห็นเป็นยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ยืนอยู่นั่นน่ะ พอเลยวัดมาก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม เราก็ไม่เห็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ดูบริเวณนี้เนาะ ก็แนะนำได้แค่จุดหลักๆก็คือว่าโรงเรียนก็ไม่เห็นนะ หรือว่าไม่ได้มองก็ไม่รู้ ซ้ายขวาก็ไม่มีอะไร มีทุ่งนา ทุ่งนา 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 แค่นี้เอง วันนี้แบบเรื่อยๆนะคะ เรื่อยๆ เดินทางเรื่อยๆ เรื่อยๆ เปื่อยๆ ไม่มีอะไรจริงๆ เอาแบบสบายๆ ยามเย็นนั่งรถไปชมวิวไปชมบรรยากาศไปฝนตก อะไรประมาณนี้ก็มีความสุขนั่งทะเลาะกับคนไปก็มีความสุขนะคะ คลิปนี้ค่อนข้างไร้สาระเล็กๆ หรือเยอะๆนะ <laughs> แต่บ้านเรือนร้านค้าอะไรนี้จะมีตลอดเส้นทางนะคะ เส้นทางนี้ไม่ได้เปี่ยวอย่างที่คิดนะคะ แล้วก็ถนนดีมากแล้วตรงดูทุ่งนาด้านซ้ายมือเขียวขจี ข้าวน่าจะกำลังออกรวงหรือยังไงเนาะ เราก็มองไม่เห็นได้ชัด เพราะอยู่ค่อนข้างจะไกลจากกล้องนะ กล้องเป็นมือถือนะคะ ไม่ ไม่ใช่เป็นกล้องที่ซูมได้อย่างดี นี่ก็เป็น อะไรนะ ท้อง เอ่อ บ่อกุ้งบ่อปลานะคะ ถนนสายเนี่ยยังค่อนข้างมีธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบ เพราะว่า สังเกตหลายครั้งว่ามีท้องนามีอะไร แต่ว่าบางจุดก็ถ้าเป็นหน้าฝนอะไรอย่างนี้ก็มีน้ำท่วมขังเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่น้ำท่วมนะ น้ำระบายไม่ทันเป็นท่วมขังนะ แต่เหมือนกับสิ่งปลูกสร้าง กำลังเพิ่มขึ้นมาเยอะเหมือนกัน เพราะว่าอย่างบ้านจัดสรรถนนเส้นนี้ตลอดทั้งสายเราก็เห็นมีหลายที่นะ อาคารพาณิชย์บ้านจัดสรรหรือโรงงานต่างๆ คิดว่าอนาคตตรงนี้จะไม่มีทุ่งนาให้เราเห็นเหมือนที่เราถ่ายคลิปวิดีโอเหมือนวันนี้นะคะ วันนี้ก็เลยถ่ายเก็บตก อย่างน้อยเรามีคลิปวิดีโออยู่ในเนี้ยเราก็ได้มองเห็นวันข้างหน้าเนาะ วันนี้การเดินทางของเราค่อนข้างไร้สาระจริงๆนะคะ ไม่มีอะไรแล้วก็ไม่มีจุด ชมวิวต่างๆให้ดูอะไรมากมายก็เท่านี้เองเท่าที่เห็นเนาะ วันนี้อากาศดี ดีมาก ดีสุดๆ บางจุดเนี่ยนะ เนี่ย ตรงนี้จะเจริญนิดนึง เพราะว่ามีร้านค้าอะไรเยอะแยะมากมาย บางก็จะมีตลาดนัดด้วยนะ แต่วันที่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดคลิปไว้เป็นช่วงสั้นๆ ก็คือจบคลิปตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปต่ออีกคลิปหนึ่งคือจะเป็นตลาดพนัสนิคมนะ แต่เป็นจุดหลักๆนะคะ หน้าอำเภอสถานีตำรวจอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่